สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DonnyXseed ครับเอาละครับผมวันนี้นะฮะผมมีเพื่อนๆที่ใจดีนะฮะสนับสนุนช่องส่งของมาให้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นงานอะไรเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวดูของก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้ยมองไม่เห็นหน้าเลยฮะ ดูกล่องใหญ่มากนะฮะ ข้างในนี่กล่องใหญ่มากของจากคุณองค์อาจนะฮะเขาส่งมาบอกว่าอยากสนับสนุนช่อง อยากส่งโมเดลมาให้นะครับ มาให้รีวิวนะครับต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยฮะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะฮะ ส่งมากล่องใหญ่มากๆเลยนะ ดูสิข้างในเป็นอะไร <laughs> ดูนะฮะกล่องใหญ่มากเลย ใครก็แล้วแต่นะ อยากสนับสนุนช่องนะฮะ ส่งได้นะ เป็นสปอนเซอร์กับช่องก็ได้นะ อันนี้คุณองค์อาจเขาไม่ได้เป็นร้านขายของอะไรทั้งสิ้นนะฮะเขาเป็นนักสะสมเหมือนกันนะครับผมเขาส่งโมเดลมาให้ผม เพื่อที่จะมาเปิดรีวิวให้เพื่อนๆได้รีวิวกันนะ ผมขอแกะกันเลยแล้วกัน แพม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 โอ้โห โอ้กล่องใหญ่มากนะฮะอันนี้ อ่ะ อ่ะ โอ้ ลิง ลิงยักษ์ตะตะโกนทำแปะ ลิงครับลิง ลิงของภาค จี ที นะฮะ เป็น น่าจะเป็นซุนโกคูร่างลิงยักษ์สีทองแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นงานของงานจีนนะ ไม่ใช่งานแท้นะ คุณองค์อาจเขาส่งงานจีนมาให้ผมเพื่อมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันพอใช้งานได้ไหมนะครับ ส่วนมาดูกันที่หน้ากล่องก่อน ถามว่ามันอลังการไหมมันอลังการมากเลยนะ โคตรใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่มากๆอ่ะ กล่องใหญ่มากนะครับ กล่องใหญ่จริง แล้วหน้ากล่องทำออกมาได้ถือว่าโอเคนะ กล่องสวยนะทำออกมาได้ขนาดนี้งานจีนนะฮะ งานจีน งานก๊อปนะ ก็คือก๊อปแหละ <laughs> เพราะว่ามันมีงานแท้ทำออกมาอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่คือด้านข้าง โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก ดูด้านหลังครับ เฮ้ยทำออกมาโอเคนะทำมันเล่นไปนะ คือคนที่เขาไม่รู้อ่ะ ไม่เคยสะสมอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอันไหนแท้อันไหนก๊อปเหมือนกันนะทำมันเล่นไป นี่ฮะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ด้านนี้ก็คือด้านหน้าของมันนะครับ มาเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่าในตัวโมเดลเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ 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 โอ้แม่งตัวใหญ่จริงอ่ะ ตัวใหญ่มาก อื้อหือ โอ้ โอ้ นี่ตัวโคตรใหญ่เลย ดูฮะ ข้างในกล่องเขาจะมีแค่ตัวกับหางมาให้นะครับ นี่ฮะ วัสดุเป็นเหมือนพลาสติก พี วี ซี หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผม แล้วก็อ่าตัวโมเดลก็ถือว่าเป็นตัวขนาดใหญ่นะ ดูหน้าขนาดหน้าผมนะ เป็นพลาสติก พี วี ซี นิ่มๆอ่ะ แต่มันน้ำหนักมันโอเคนะ มันไม่ได้หนักมาก แต่ว่ามันก็เป็นเป็นงานที่ใช้ได้เลยนะ อย่างหนึ่งนะ ระดับหนึ่งนะ ว้า <laughs> นี่คือลิงยักษ์งานจีนนะครับผม เฮ้ย มองอย่างเงี้ย สวยนะเว้ย สวยจริงๆนะ ดูหน้าตาทำออกมาได้โอเคเลยอะไม่ขี้เหร่นะฮะ ไม่ขี้เหร่นะทำออกมาได้สวยงามนะครับ เป็นงานที่ตั้งโชว์ได้เลยนะครับ ถือว่าน้ำหนักตัวกำลังดีไม่หนักมากนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ เป็นงานที่โหชิ้นใหญ่มากสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจอยากจะส่งโมเดลมาให้ผมรีวิว หรือว่ามาให้ผมอ่าเป็นสปอนเซอร์ทางช่องนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็ดูคุณตรงอาจเป็นตัวอย่างไว้นะครับผม ก็นี่ครับผมเป็นงานลิงยักษ์ที่ถือว่าทำออกมาได้ไม่น่าเกลียดเลยครับผมเพราะว่างานลิงยักษ์อันนี้มันมีงานจับฉลากของอิชิบันอยู่ใช่ไหมน่าจะเป็นงาน last one หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเป็นลิงยักษ์ที่ทำออกมาแบบนี้เหมือนกันตัวก็น่าจะขนาดพอๆกันหรือใหญ่กว่านี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นงานงานแท้เหมือนกันนะฮะอันนี้คือเป็นงานก๊อปนะถือว่าทำออกมาได้โอเค ราคามันน่าอยู่ที่ตัวประมาณพันต้นๆมั้งพันกว่าบาทมั้งฮะตัวนี้นะหรือเปล่าไม่แน่ใจผมราคาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะราคาเท่าไหร่โคตรใหญ่เลยดูดิ <laughs> สวยในระดับหนึ่งของงานจีนนะครับนะฮะใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะใครที่อยากได้งานแท้ก็ไปติดตามทางเพจหรือตามกลุ่มที่ก็ซื้อขายกันนะครับข้อมูลอะไรก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะงานจีนกับงานแท้งานแท้ก็ไม่เคยได้จับงานจีนก็เพิ่งจะมาได้จับเนี่ยแหละครับผมพอได้จับแล้วถือว่าเฮ้ยสวยว่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ต้องฝากกด subscribe ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะฮะ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณองค์อาจมากๆนะฮะที่ส่งโมเดลมาให้ผมนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะฮะ ดูเป็นตัวอย่างไว้แล้วครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ติดต่อมาได้นะฮะ ทางเพจก็ได้ ทาง inbox ก็ได้ ทางอ่า YouTube ก็ได้ หรือทางอะไรก็ได้ที่ติดต่อตามใต้คลิปเนี่ยผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในใต้คลิปนี้นะครับผมก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะฮะว่าอยากจะส่งตัวนี้มาให้รีวิว อยากจะส่งอะไรมาให้รีวิวก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโมเดลก็ได้นะฮะขายอะไรอยู่ก็ส่งมาได้ฮะเดี๋ยวโปรโมทให้ครับเผื่อจะได้ขายดีขึ้น เพราะว่าอาจจะมีคนเห็นมากขึ้นนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ